Where am I really?
I'm afraid I don't understand.
The game. It's from May 1941. I know because I was there. Now I'm going to ask you again. Where am I?
Captain Rogers.
Who are you?
At ease, soldier.
สวัสดีครับเพื่อนๆผู้ชมทุกท่านนะครับผมเราต้องขออภัยที่ห่างหายไปนานเกือบ1ปีได้เลยนะครับผมอันเนื่องมาจากกิจธุระที่ทำให้ตารางเวลาของผมเนี่ยแน่นจนแทบไม่มีเวลาเล่นเกมเลยนะครับผมจนช่วงที่ผ่านมานี้นะครับก็พอเริ่มจะอยู่ตัวมากขึ้นและมีเวลาได้กลับมาเล่นอีกครั้งนะครับซึ่งอย่างที่เห็นวิดีโอในช่วงแรกไปนะครับนั่นคือความรู้สึกผมจริงๆนะครับผมเมื่อกลับมาเล่น Stellaris อีกครั้งหลังจากพักไป1ปีครับและแน่นอนครับผมต้องเรียนรู้ใหม่เกือบหมดเลยนะครับผม ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะมาสรุปสั้นๆกันนะครับว่าในตัวเกมนี้มีเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะครับผมเพื่อแล้วก็จะอัปเดตเกี่ยวกับช่องนี้นะครับว่าช่องนี้จะมีทิศทางยังไงต่อนะครับผม สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปทันทีที่ผมเริ่มเกมใหม่นะครับก็คือระบบของ Council นะครับสภาผู้นำนะครับผมซึ่งเราสามารถแต่งตั้งผู้นำของเรานะครับอยู่ในสภาผู้นำนี้นะครับผมแล้วก็ ทำการเลือก agenda นะครับนโยบายที่ส่งเสริมเศรษฐกิจหรือว่าการทหารของเรานะครับผมอันนี้ก็จะเป็นส่วนแรกที่ผมเห็นได้ชัดมากๆนะครับในการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่นี้นะครับ ส่วนถัดมานะครับก็คือเรื่องของส่วนของวิทยาศาสตร์นะครับผมจากเดิมทีเนี่ยเรามีการแบ่งสาขานักวิทยาศาสตร์นะครับที่เป็นผู้นำในการนำวิจัยนะครับผมคราวนี้กลายเป็นว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์คนเดียวนะครับผมที่ นำในการวิจัยของเราทั้ง3สาขาเลยนะครับทั้งฟิสิกส์ Science Society แล้วก็ Engineer นะครับผม และ balance เกมที่เปลี่ยนแปลงไปใหม่นะครับคือเรื่องระบบของ Habitat นะครับผมเมื่อก่อนผมจะ spam Habitat มากๆเลยคราวนี้จะเราทำได้แค่ Habitat ต่อ1ระบบสุริยะเท่านั้นนะครับผมตอนนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมมีการทำเป็น Habitat Central Complex นะครับแล้วก็แบ่งอีก2ตัวก็คือ Major Orbital กับ Minor Orbital ที่เป็น Mega Structure ใหม่นะครับผมในการทำดังนั้นมันก็เลยมีการเปลี่ยนแปลง balance เกมไปเยอะพอควรเลยครับ ส่วนถัดมานะครับผมก็คือชิ้นส่วนอาวุธและอุปกรณ์สำหรับติดในยานรบนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีชิ้นส่วนที่เป็น Ancient นะครับผมหรือพวกอุปกรณ์โบราณนะครับผม ซึ่งอันนี้ก็มันน่าจะมีอะไรเสริมอีกเยอะเลยนะครับ ในเรื่องของอาวุธความศักยภาพอานุภาพของอาวุธต่างๆนะครับผม อีกอันนึงนะครับที่เพิ่มเห็นมาได้เลยนะครับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยครับก็คือจำนวน tradition ที่เพิ่มขึ้นนะครับผมจำนวน tradition ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยคราวนี้เยอะมากขึ้นนะครับผม อย่างเช่นในเรื่องของ politics นะครับผม tradition ที่เพิ่มในส่วนของ โบนัสเกี่ยวกับการเมืองนะครับผม แล้วก็ เรื่องของ aptitude นะครับผมเพิ่มโบนัสเกี่ยวกับผู้นำนะครับผมการเรียนรู้ของผู้นำ enmity เนี่ยครับผมก็อันนี้ก็น่าสนใจนะครับผมเป็นการเพิ่มโบนัสให้กับ จักรวรรดิของเรานะครับ กรณีที่เรามีคู่แข่งอยู่รอบๆ เยอะพอควรอย่างนี้ครับ แล้วก็ Ascension Traditional Tree เนี่ยคราวนี้เปลี่ยนใหม่นะครับผมคือเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นเวลาเราต้อง pick Ascension Perk ใช่ไหมครับผมเลือกระหว่างเป็น Genetics นะครับผม Genetic แล้วก็ Psionic นะครับผมจะมี3แนวทาง แต่คราวนี้นะครับ ตอนนี้มันเปลี่ยนใหม่นะครับผมคราวนี้เขาเอาAscension Perk มาอยู่ใน Tradition ด้วยนะครับผมก็เลยเพิ่มมาเป็น 4 อันก็คือ Genetic Cybernetic นะครับผม Genetic แล้วก็ Psionic นะครับผมอันนี้เดี๋ยวมาคุยในรายละเอียดกันในอนาคตนะครับผมแต่ว่าก็คร่าวๆที่สิ่งที่ผมเห็นว่ามันเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเรื่อง DLC ใหม่นะครับที่ออกมาในช่วงที่ผมหยุดพักไปนะครับผมก็จะมี DLC ตั้งแต่ตัว Soxtoy Toxoid Toxoid นะครับผมที่ผมอ่านมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องการเพิ่ม Origin ใหม่นะครับ Civic ใหม่ แล้วก็trait สายพันธุ์ใหม่ที่เกี่ยวข้องกับสายพันธุ์ที่อยู่บนดาวแก๊สพิษอย่างนี้นะครับผมซึ่งอันนี้น่าจะมีการที่มีสไตล์การเล่น ให้เพิ่มหลากหลายมากขึ้นไปอีกนะครับ DLC ถัดมานะครับที่น่าสนใจกว่าก็คือ First Contact นะครับผมอันนี้ก็จะเป็น DLC ที่เพิ่มกลไกในการติดต่อกับชาวต่างดาวนะครับ โดยเฉพาะ ชาวต่างดาวที่ยังมีอารยธรรมที่เป็นยุคก่อน FTL นะครับ Faster Than Light หรือก่อนที่จะมีความสามารถในการเดินทางเร็วกว่าแสงนะครับผมแล้วก็เพิ่มเติมในส่วนของเทคโนโลยีล่องหนด้วย อันนี้ก็น่าสนใจนะครับผมให้กับยานรบของเรานะครับ แล้วก็ DLC สุดท้ายนะครับ ที่น่าจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมไปเยอะที่สุดเลยนะครับ ก็คือ Galactic Paragon นะครับผมซึ่งเป็นส่วนเสริมนะครับในระบบของสภาผู้นำในการแต่งตั้งตำแหน่งรัฐมนตรีอย่างนี้นะครับผมแล้วก็การ เพิ่ม skill หรือ trait ให้กับผู้นำแล้วก็อื่นๆในกับผู้นำนะครับผมอันนี้ก็น่าสนใจมากๆเลยครับ แล้วยังมีอีก DLC หนึ่งนะครับผมที่เพิ่งประกาศมาเร็วๆนี้เลยครับผมก็คือ DLC Astral Plane นะครับผมไม่แน่ใจอ่านออกถูกไหมนะครับซึ่งเรายังไม่มีข้อมูลอะไรเยอะนะครับเกี่ยวกับ DLC ตัวนี้นะครับเดี๋ยวรอติดตามกันดูได้เลยนะครับ และอย่างที่เห็นนะครับ DLC ทั้งหมดเนี่ยครับก็ต้องมีการลงทุนซื้อเพิ่มเติมนะครับผมรวมๆก็กับประมาณสัก 1,000 บาทได้นะครับผมที่อันนี้ยังไม่รวม DLC ล่าสุดนะครับผมที่กำลังจะออกมาเร็วๆนี้ แล้วก็ ยังไม่รวมว่ามีช่วงลดราคายังไง ซึ่งตอนนี้ผมก็ต้องยอมรับตามตรงว่าผมกำลังประสบปัญหาทางการเงินอยู่นิดนึงนะครับผมก็เลยยังไม่สะดวกซื้อทั้งหมดในทีเดียวนะครับอาจจะจำเป็นต้องอดทนรออีกนิดนึงนะครับผมรอจนช่วงโปรโมชั่นแล้วก็กลับมาซื้อ ภายหลังนะครับผมหรือหากเพื่อนๆสนใจนะครับจะมาเป็นสปอนเซอร์เนี่ยก็สามารถติดต่อผ่านช่องทาง Discord ได้นะครับของช่องนี้นะครับผมเพื่อพูดคุยแล้วก็สามารถสปอนเซอร์ในการซื้อ DLC ของผมได้นะครับ คราวนี้มาคุยกันต่อนะครับในว่าช่องนี้เนี่ยจะเป็นยังไงต่อนะครับผมซึ่งตอนนี้เราผมพยายามจัดเวลามาเล่นเกมอีกรอบครับซึ่งจะพอมีเวลาอย่างน้อยๆเนี่ยประมาณเดือนละครั้ง2ครั้งได้นะครับผมซึ่งอาจจะต้องปรับวันเวลาอยู่บ่อยๆหากมีเหตุจำเป็นยังไงนะครับณตอนนี้ที่วางแผนไว้นะครับก็อาจจะเป็นเล่นทุกๆวันอังคารหรือวันอาทิตย์นะครับที่2ของทุกเดือนนะครับผมในช่วงเวลา2ทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมอีกเรื่องนึงคือผมกำลังจะเปลี่ยนชื่อช่องใหม่นะครับซึ่งเนื่องจากชื่อเดิมเนี่ยพอดีมันน่าจะยากที่จะเรียกกันหรือจำกันง่ายๆนะครับผมในอีกไม่กี่วันเนี่ยผมจะเป็นเปลี่ยนชื่อช่องเป็น ZFox Gaming นะครับผมหรือถ้าเป็นใน URL เนี่ยจะเป็น ZFox 777 นะครับผมซึ่งขอฝากเพื่อนๆนะครับผมผู้ชมทุกท่านนะครับ รับน้องจิ้งจอก ZFox ตัวนี้นะครับผมไว้ในใจนะครับผมกดช่วยกันส่งกำลังใจนะครับกด subscribe และติดตามวิดีโอกันนะครับผมมาจิ้งจอกตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นจิ้งจอกที่ต้องนำเพื่อนๆทุกคนนะครับไปสู่ในอวกาศนะครับผมต่อสู้ในสงครามหรือพยายาม ฝ่ามรสุมการเมืองอะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีเกมใหม่เข้ามาในช่องนี้ด้วยนะครับผมไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบลาตัวขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวไว้คุยกันต่อใหม่เพิ่มเติมแล้วก็เดี๋ยวเกมไลฟ์ถัดไปเนี่ยผมจะรีบ จัดตารางเวลาแล้วก็ประกาศมานะครับผมซึ่งในวันนี้นะครับขอ ขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆทุกคนสวัสดีครับผม